Smashing out their brains, put 'em in the grave, leave 'em to decay. Welcome you.
สวัสดีครับ ผมมีข่าวสารมาอัปเดตสำหรับคนที่เลือกแฟลตคอไปแล้วหรือยังไม่ได้เลือกก็ไม่เป็นไรนะครับ มันจะมีของขวัญล็อกอินนะครับที่แจกแฟลตคอกับอาวุธเฉพาะนะครับ จะเป็นบิงโกนะครับ แล้วแจกแฟลตคอด้วย เป็นแฟลตคอแบบ ไม่ชัวร์ว่าชุดเก่าไหม ถ้าชุดเก่าก็ดี แต่ว่าผมคิดว่ามันน่าจะเอาตัวหลักๆเทพๆออกไปนะ ก็จะเหลือแค่แฟลตคอพวกธรรมดาอะไรพวกนี้นะครับ มันจะเป็นบิงโกแบบล็อกอินไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าคุณบิงโกแล้วมันก็จะ ให้มานะครับตัวนี้ ส่วนอันนี้ล็อกอินแค่7วันนะครับ เราก็ได้ของเพิ่มนะครับ แต่ มันก็มีกิจกรรมที่ตัวเกมยังแจกมาเรื่อยๆอยู่เนาะเพชรอ่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสนะครับ สำหรับคนที่กลับมาก็ เขาจะเรียกอะไร แค่คุณมาล็อกอินสัก จบกิจกรรมนี้แล้วก็เปิดกาชาให้สนุกนะครับ มันจะให้เราเปิดกาชา1ครั้งต่อวันเนาะ ไอ้10รอบอ่ะ1ครั้งต่อวัน ก็ประมาณนี้นะครับ ข่าวสารที่จะอัปเดตให้สำหรับคนที่เลือกแฟลตคอไปแล้ว หรือยังไม่ได้เลือกหรือเราเลือกไปแล้ว แต่ว่าไม่รู้ว่าจะหาได้อีกจากไหน มันมีกิจกรรมแจกอยู่นะครับ กับอาวุธเฉพาะของตัวละครนะครับ อันนี้ก็สำคัญนะครับสำหรับอาวุธ ไอ้ตัวเฉพาะเนี่ย มันเป็นอะไรที่หายากมากเอาจริงๆ ถ้าไปซื้อก็ได้นะ ก็คือให้คุณเข้ามาที่เรือเหาะนะครับ ทีนี้ให้เรามาที่แฟลตคอนะครับ แล้วก็เลือกตัวละคร ให้เราเข้าไปนะครับ แล้วก็ อาวุธ มันซื้อได้นะครับในราคาที่ แต่ก็สูงเนาะ 15,000 18,000 อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ผมได้เพชรเหรอ อ๋อ ก็โอเค ไม่ค่อยได้ใช้ นะครับ เราก็เลือกดูได้ ราคาก็น่าจะตกที่ต่ำสุด 15,000 เนาะ ขึ้นมาอีกสักหน่อยก็ 18,000 16,000 แล้วเนาะ อันก็ แค่เข้ามาล็อกอินให้ครบก่อนก็ได้นะครับ เพื่อมาเล่นกิจกรรมกับตัวเกมสักนิดนึง เราก็จะได้แบบว่า ยังไง จะได้ไล่ตามคนอื่นทันเนาะ อ่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ แจ้งข่าวสารของคนที่ เลือก Flash Call แล้วก็ยังไม่ได้เลือก Flash Call เท่านั้นนะครับ ไม่มีอะไรมาก ผมไม่ได้มีข่าวสารเพราะผมไม่ค่อยได้ติดตามEXO เท่าไหร่นะครับ อ่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วครับ ขอบคุณครับ